ถ้าไม่มี มันไม่มีใครมาปกป้องความรู้สึกได้
ใช่
ไม่มีใครสามารถทำได้ดีเท่าตัวเราเอง
อืม
พอเราเจอปัญหาเยอะๆแบบเนี้ยมันสะท้อนกลับไปกับคำสอนที่บ้านเราไหมว่าเราต้องสู้เราต้องอะไรต่ออะไร
พื้นฐานคุณแม่ของเป้ยอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตมากๆคุณแม่เรียกว่าเป้ยอ่ะเจอปัญหามาสมมติ10ใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
แม่เป้ยอ่ะ เจอมา100เลยก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแม่ก็สู้ด้วยตัวเองมาทุกๆอย่างเลี้ยงเป้ย แบบจนเติบโตแบบเป็นผู้เป็นคนได้ขนาดนี้คือแม่เก่งมากและแม่ก็มักจะมีคำสอนที่แบบดีมากๆที่เรารู้สึกแล้วสัมผัสได้โดยที่แม่ไม่เคยพูดออกมาให้เราฟังเลยคือเป้ยชีวิตเป้ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป้ยไม่ได้แบบว่าชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่บอกอะค่ะเป้ยต้องทำงานตั้งแต่เด็กๆตอนเด็กๆที่รู้ว่าเป้ยต้องช่วยคุณแม่ทำงานแบบเป้ยต้องสับมะพร้าวอะเป็นเขาเรียกทลายเหรอเขาเรียก
ใช่ทั้ง
เป็นพวงใหญ่ๆ20-30
หลายๆลูก
ลูกอะเป้ยกลับมาจากโรงเรียนอะเป้ยต้องนั่งสับเป้ยใช้พาสับสับสับจนเป้ยเซียนมากอะเป้ยคิดว่าถ้าเป้ยกลับไปขายมะพร้าวเป้ยยังขายได้เลยอะ
เออ
เป้ยจำได้เลยว่ามันปอกยังไง
เป็นความสามารถพิเศษ
แล้วเป้ยก็หั่นมะพร้าวเก่งมากเป้ยแควะมะพร้าวออกมาเก่งมาก
เออ
คือแม่เป้ยทำวุ้นมะพร้าวพี่
ทำเพิ่ม
แล้วเป็นวุ้นมะพร้าวที่อร่อยที่สุดในโลกเลยเป้ยชอบกินวุ้นมะพร้าวของแม่มากๆแล้วเป้ยเนี่ยก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังที่เป้ยภูมิใจมากเป้ยเป็นคนหั่นมะพร้าวเป้ยเป็นคนจัดเตรียม
เออ
อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเรียงถ้วยเรียงอะไรเป้ยเป็นคนหยอดขนมถ้วยขนมอันไหนที่ฟูฟูของแม่คือฝีมือเป้ย
อืม
มันไม่มีอะไรที่มันง่ายอะค่ะทุกอย่างคือเราทำงานมาตั้งแต่เด็กจนโตจนทุกวันนี้เราก็ยังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดหรือว่าเข้าใจอะไร
อืม อืม
มันก็เลยหลอมเรานะ
เออ หล่อหลอม
มันหล่อหลอมมาให้เป็นคนที่แบบว่าก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดว่าผ่าน30ลูกมาแล้ว ก็
40 ลูกก็ได้
ฮะ
40 ลูก
40ลูกก็ได้
ทุกคนนะ
ก็ได้ 50ลูกก็ได้ไม่เป็นไร
ตีท้ายครัว